เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุกรขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ้ยเสียงกูหายไปแล้วขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Boy หนุ่มบ้าพลัง วันนี้นะครับอยู่กันที่ ometv นะครับ EP ที่ 4 นะครับ ครั้งที่แล้วมันตัดไม่หมดอันนี้เหลืออีก 2 คนนะครับ วันนี้พ่อหนูจะบวชอีกสักรอบ หรือว่าเป็นทหารอีกสักรอบ reaction แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ถ้างั้นก็รอไปดูว่าจะหาแค่ไหน
ฮัลโหลเอ้ยสวัสดีค่ะอย่าเพิ่งเลื่อนนะ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งเลื่อนนะคุยกันก่อน
ก็คุยก็ผมก็คุยผมก็คุยกับพี่ได้ตลอดผมก็คุยกับพี่ได้ตลอด
ได้ตลอดเลยเหรอ
ใช่
จริงเปล่า
จริงพี่
แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวล่ะ
นั่งเล่นครับ
หรอ นอนดึกจัง
โอ้เรื่องปกติครับ
โอ้แล้วปกติ
ว้าว
แล้วมีแฟนยังอ่ะ
โอ้ผมยังครับผมยังไม่มีแล้ว
ใช่เหรอ
นะ โอ้ผมมีผมโอ้ผมมีผมก็หลับแล้ว
หนัก อืม เรียนอยู่ไหมอ่ะ
ผมเรียนอยู่ครับ
อะไรนะ
เรียนครับเรียนครับ
เรียนอยู่เหรออายุเท่าไหร่นะ
ผม17อยู่เลยพี่
โอ้เป็นน้องอะนะเนาะ
ใช่ เดี๋ยวพี่ทำอะไรเนี่ย
อะไรนะ
พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่เพิ่งลงจากไลฟ์
ไหลอะไรอะผมอยากดูจัง
อยากดูเหรอ
ใช่
เอา มาดูไหมล่ะ
ผมก็ถ้าพี่บอกให้ว่าให้พี่
เอ๊ะ
ส่ง
เดี๋ยวไปหาถึงที่เลยเอาไหม
โอ้ย เอาดีพี่ ได้อยู่ได้อยู่
แล้ว เราไม่คิดจะมีแฟนเหรอ
ใช่ใช่
แล้วนี้ยังเล่นเล่นอีกนานไหมอ่ะ
เล่นอะไรพี่
รีบรีบไหม
ผมไม่รีบพี่ไม่รีบ
หรอ
ได้
แล้วปกตินอนนอนตอนไหนอ่ะ
ผมประมาณก็นอนตี 3ตี 4พี่
หรอ แล้วถ้าพี่จีบได้เปล่าแล้วถ้าพี่จีบได้เปล่า
อะไรนะพี่
พี่จีบได้ไหม
อุ้ยได้พี่ได้พี่
ได้เหรอได้จริงเหรอ
ผมเล่นพี่ผมไม่อยากมีแฟนพี่
ทำไมล่ะ
ผมไม่ค่อยอยากมีพี่
หรอ
นี่ผมรู้สึกว่าผมยังเด็กไปพี่
อุ้ย อย่าเพิ่งเลื่อนหนีนะพี่ขอคุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
ใครมาติดตาม
อย่าเพิ่งเลื่อนนะรอก่อน
ผมไม่เลื่อนพี่ไม่เลื่อน
ฮัลโหล
มีตมา
พ่อว่าไง ฮะ จะบ้าเหรอ จะให้หนูไปบวชเนี่ยนะ ไม่เอาไม่อยากโกนหัว คือหนูจะแปลงเพศอยู่แล้วอะจะให้หนูไปบวชได้ยังไง โอ้โหแล้วเรื่องทหารนะก็ผ่อนผันไปก่อน เออพ่ออย่าใจร้อนสิหนูกำลังหาผัวในแอปอยู่เข้าใจเปล่า เออให้หนูแบบได้หาผัวก่อนได้ไหม ก่อนที่จะให้บวชหรืออะไรอ่ะเออเดี๋ยวค่อยทดแทนบุญคุณก็ว่าไป เออพ่อหนูขอเหอะ นะ เอางี้หนูขอหาผัวในแอปก่อนบวชอะค่อยว่ากันจบนะ
เออ หาผัวก่อนพี่หาผัวก่อนพี่เออ
นะ
ถูกถูกถูก
อ่าโอเคค่อยว่ากันเรื่องบวช โหล ได้ยินไหมอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ได้ยินครับได้ยินชัดเลย
เออเรารับได้เปล่า
รับได้รับได้รับได้
จริงเหรอ
เดี๋ยวเรารับได้
ไม่ตกใจเหรอ
ตกใจทำไมผมรับได้พี่
มันเรื่องปกติอะเนาะ
เรื่องความรักพี่เรื่องความรักมันไม่เกี่ยวกับเพศหรอก
เนาะเรื่องของเรามันไม่เกี่ยวหรอก
จริงไหมจริงไหม
อีข้าวไปหาผู้ชายเร็วๆอีข้าว
ไอจี ไอจี
ไปยังมึงคุยกับใครเนี่ย
เออก็เนี่ยหาผัวในแอป
อุ้ยดีมาก แบบนี้มาก
ไอเวนนี่ใคร กูจะไปหาผู้ชายกันมาคุยอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ
หัว
ไอหัวทองอีกคน
หัวหัว ผมมีหัว
อะไรนะ
ไอหัวทองอีกคนไปกูไปหาผู้ชายก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ
ครับ อยู่ฮะ
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน
ไปพี่คุยหน่อยดิมึงฟังใหม่ดิ
อะไรนะพี่
ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคุยกันก่อน
ชัดเลย
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ได้ พี่ดูดวงมาเนี่ยพี่ดูดวงมาเนี่ยมีไหม
ทำไมอ่ะ
ผม ไม่ผมเจอหมอดูบ่อยนะผมเลยถามว่าดูดวงกันเปล่า
อ๋อไม่นะ
ดูดวงหรือดูดวง
แล้วมีแฟนยังอ่ะ
ยังครับ
ยังครับ
ฮะ สองคนเลยเหรอ
ยังไม่มีแล้วพี่มียัง
ยัง
ปีไม่เปลี่ยนนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยคุ้นว่ะ
หืม
ไอ้เต็มตั้งกล้องไอ้มึงตั้งกล้องดีคุ้น
คุณคุ้นป่ะ
ผมตั้งกล้องให้ ได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ครับได้
ทำไมพี่คุ้นยังวะ
เฮ้ยมีหวีอ่ะมัน
คุณจากไหน
ใช่วะ
จากทวิตเปล่า ตอกเหรอ
มันเหมือนอยู่นะ
ไม่นะไม่น่าใช่นะ
พี่ไปดังในไหนเนี่ย
ไม่นะพี่ก็ไม่ได้ดังในไหนนะพี่ก็ปกติก็เล่นอะไรปกติไป
ไม่แต่หน้าเหมือนไอ้พูดถึงไอ้กวางเดียนน้อง
พี่ stream อยู่ปะเนี่ย
ไป
ไม่พี่เพิ่งลง stream
อ๋อนึกว่า stream อยู่ตกใจหมด
แล้ว
ลุงเอเวอร์ชัน
ไลฟ์ปะ
อะไรนะ
ไลฟ์ปะ
ไม่ตอนนี้ไม่
อย่าหลอกผมนะจริง
แล้ว
จริง
แล้วมีแฟนยัง
ยัง
ใช่เหรอ
แต่ไม่มีใครมีแฟนหรอก จริง
หรออายุเท่าไหร่กันอะ
18ครับ
18เหรอ โอ้
เพื่อนผมนี่17อยู่เลย
แล้วอันนี้เราว่างอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
ว่างอยู่ไหม
ว่าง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 
ว่างมากเลย
เพิ่งเลิกแทงนุก
แล้วจีบได้หรือเปล่า
คุณอ่ะจัดเลยเพื่อน
ไม่มึงคุยเลยเพื่อน
ไม่
ก็เพื่อนสอง
จีบได้พี่จีบได้แบบเนี้ย
หรอ
จริงเหรอพี่จะจีบเหรอแล้วจีบติดปะ
เออ อ้าวไม่รู้ดิ
เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ พี่ขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
โอเคโอเค
ฮัลโหล เออพ่อว่าไง ฮะ
เด็กกระเทยเด็กกระเทย
บ้า บวชโอ้ยหนูบอกแล้วว่าอย่า
เออตั้ง
หนูขอหาผัวในแอปก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
เออ หนูคือหนูจะไปแปลงเพศแล้วอ่ะพ่อคือพ่อจะให้หนูบวชตอนนี้ไม่ได้นะ
มันละมัน
เออ เออเนี่ยเดี๋ยวหนู คือหนูจะต้องไปแปลงเพศแล้วเนี่ยเมื่อลืนเนี่ย เออนั่นแหละแล้วก็เรื่องทหารนะผ่อนผันอะไรไปก่อนเลยนะ
<laughs>
เออนั่นแหละพ่อคือหนูไม่อยากโกนหัวแล้ว
ไม่
คือเอางี้แล้วกันหนูขอไม่บวชนะ
เขาคุยอะไรกันวะ
อ่าโอเคพ่อ อ่าโอเคว่ากัน เดี๋ยวหนูแต่เมื่อลืนหนูจะไปแปลงเพศแล้วแค่นี้แหละ
ลูกผม บอกนะครับ เด็กอีดอก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราจะดังเลย
ฮัลโหล
พี่คุยกับใครมา
อุ๊ยได้ยินเปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินเลยพี่จริงๆใช่
ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินครับ
หรอแน่ใจนะ
แน่ใจพี่ไม่ได้ยินครับ
ไม่มันปิด พี่ปิดไมค์ไว้ไง
หรอ เออแต่พี่ก็ไม่อยากปิดบังไงแบบ
อุ๊ย เอ้ยแต่พี่
พี่ก็แบบ พี่จะไปแปลงเพศแล้วอะเนี้ย
พี่น่า พี่น่ารักมากนะ
จริงเหรอ
น่ารักครับ
จริง เหมือนผู้หญิงไปเลย
เหมือน
โอ้ย เออนั่นแหละเรา
เอาเนี่ย ขอไอจีได้ปะ
เราเกิดมาเป็นคนอ่ะเราผมไม่อยากเกลียดใครอยู่แล้วเฮ้ย
ขอ contact ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวอันนี้ขอถามก่อนแล้วเรารู้สึกยังไงอะแบบ สมมติว่าถ้าจะจีบอะแล้วยังรู้สึกโอเคอยู่เปล่า
โอเคโอเค
ได้ ได้ครับโอเคครับ
ได้เหรอ
เนี่ย
ไม่เคยเหยียดผมไม่เคยเพื่อนผม
คนไหนโอเคคนไหนโอเคทำไมโอเคกันหมดเลย
เพื่อนผม
แล้วพี่อยากได้คนไหน
เรื่องอะไรพี่
เอา มีสิทธิ์เหรอมีสิทธิ์เลือกขนาดนี้เหรอ
ก็พี่น่ารักอะ
หรอ คือไม่ติดใช่ไหมถ้าเป็นแบบสาวเพศสองอย่างเงี้ย
ครับ
ติด ขึ้นเลย
ลื่นเลย
เออไม่ได้มาขายประกันใช่ปะ
ไม่ ไม่โอเคอยากรู้
มึงคุยกับเขา
เอง
คุยไม่ได้ยิน